ผมคอย10 ปีกระโดด ดูวิดีโอให้จบนะก็ดูเลือดออกมาไปกลับมา10 ชั่วโมงก่อนตอนเช้า ฮะ คลาสสิกสลาตัน อยากกินนมมาก เอ้า นมหมด นี่ไง แดดร้อนนี่มัน นั่นไงแค่ไปซื้อนมเจอแทรมโพลีนโชคดีเจอแทรมโพลีนลดราคา โอ้โหหนักใจหาคือเอามาบ้านเองเนี่ยโอ้ไม่เข้าใจอยู่ข้างในตรงนี้อย่างไรวะเนี่ยโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ สองอันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันที่สองโอ้กระโดด150 กิโล ดีมากผมแค่63 ก่อนซ่องแล้วก็พูดทำไมเราชอบแทรมโพลีนคอย10 ปีเล่นนะเนี่ย <laughs> ตอนเราเป็นเด็ก10 ขวบผมไปเล่นกับเพื่อนผู้หญิง <laughs> โอ้ที่บ้านครับโอ้โหก็มีที่กระโดดแทรมโพลีนสนุกมากอยากมีเองด้วยแต่ว่าอยู่บ้านอพาร์ตเมนต์ก็10 ปีผ่านไปตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ home tour โอ้โหบ้านเองที่เยอะแยะหมดมาเล่นกระโดดนั่นไหน story set <laughs> ไปซ่อนกันโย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 โอ้โหทำเป็นเปล่าอย่าทำหน้าเด็กอันตราย I'm professional โอ้ย โอ้ย โอ้ยังไม่ใกล้เสร็จที่ มันทำเหี้ยอะไรกันตรงนี้วะ ติดข้างในเนี่ยไทยประกันชีวิต <laughs> What the ไม่รู้จะซ่อนตรงไหนเนี่ย มันจะเล่นข้างนอกปัดอยู่ข้างในเมื่อคืนฝนตก ก็ยังเปียกอยู่ มอนส์ มีในที่สอนเขียนโอ้โห นี่ไอเคียเหรอเนี่ย Holy shit มอนเข้ามาฝนตก ฝนตกอยู่เข้ามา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  มอนส์อย่าปีกอย่าปีกโอ้เข้ามาสิ มอนส์ ไม่รู้ทำไมฝนตกเข้ามาเข้ามา อย่าเล่น เราจะซ่อนข้างในเนี่ย มาดูนี่มาดูนี่ฮะ โอเคต้องใช้สองตัวเนี่ยกับอันนี้ที่จะซ่อมได้ นี่บ็อกซ์แรก อยู่ไหนอะฮะ อยู่ไหน ฮะมีอยู่ไหนอะเอาสมองนะมาคิดเอาบ็อกซ์ไว้บ็อกซ์สองนะเนี่ยฮะต้องเปิดตอนนี้อีก อ๋อต้องอีกเยอะ นั่นไง ร้อนแล้วเนี่ยเอายังไม่เริ่มซ่อนที <laughs> ต้องพักก่อนต้องพักก่อน มากินก่อนกัน ดู โอ้ no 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 โหดูเลย บอกแดดร้อนวันนี้
ต่อมา
นั่นในโอ้โหก้มเสร็จแล้วเนี่ย ไม่รู้จักช่วยเลย ไม่รู้จักช่วยเลย ไม่ช่วยแม่เลยนะ ทำไมฝนต้องมาอีกครั้งหนึ่งวะ เกือบเสร็จเลยเนี่ย กระตกกระตกนี่เนี่ย สีฟ้านั่งดำ ล้อเล่นกับผมนะเนี่ย ผมทรงอะไรวะฝนหายแล้วลองครั้งที่สอง ก่อนฝนตกมาอีกครั้งหนึ่ง สกมีนี่ทำไมอ่ะ ฮัลโหล นั่นไง โอเคหนักหนักโอ้โห อันสุดท้ายนี่จบ ขาเจ็บเลยพลังเราแข็งแรงเกิน ดูกลมแล้วเสร็จ แค่ก็เอา อันนี้ขึ้นมาตรงนี้ อะไรก็ไม่รู้ เกือบเสร็จแล้ว นั่นไง <laughs> โอ้ อีกสี่อัน ฝนอยู่ไหนแล้วเสร็จพอดีก็ไม่เห็นฝนมาตก
Let's get ready to rumble!
โอ้ โอ้ย คอย10 ปีนี่นะ โอ้ โอ้ย
You're gonna do superhero landing. Wait for it. Superhero landing.
ขอบมากทุกคนที่ดูวิดีโอนี้10 ปีคอย ชื่นใจแล้ว เทสลาอยู่ไว้ เจอกัน ผมจำไว้ของเขาเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าของผมเป็นสีดำสู้ไม่ได้รถสีดำสุดยอดที่สุด ดูใครมาออปติมัสด้วยไหมโอ้ดูออปติมัสดู ดูออปติ